ไม้ฟืนเด้อพี่น้องจ๋า มาเบิ่ง มาเบิ่ง มันแม่นบ่งวดนี้ อันนี้ไม้ฟืน ไม้ยางพาราเด้อนี่เด้อ ผ่าออกมาแล้วมันเป็นจังซี่พี่น้องจ๋า บ่ได้เอาขี้ถ่าน บ่ได้เอาเมจิก บ่ได้เอาปากกาเขียนอีหยังทั้งนั้นเลย เอามีดขูดล้างแล้วก็แล้วพี่น้องเอ๋ย แฮงสัตว์ เบิ่งเด้อ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องจ๋า อันนี้มันเป็นไม้ฟืน ไม้ก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าจินนี่นี่ล่ะ มาให้เบิ่ง มาให้เบิ่ง โชคลาภ จัดไป จัดเต็มๆ หนักๆ